วิวัฒนาการที่รวดเร็ว ควบคุมพลัง ของการกระตุ้น DNA เพื่อการเปลี่ยนแปลงโดยรวม สาขาสัณฐานวิทยา ตามทฤษฎีมอร์ฟิกเรโซแนนซ์ของนักชีวเคมีรูเพิร์ต เชลเดรก สนามมอร์โฟเจเนติกคือรูปแบบของข้อมูลที่ช่วยสร้างระบบชีวภาพสังคม และกิจกรรมทางจิตของเรา สาขาเหล่านี้อนุญาตให้มีการส่งข้อมูลระหว่างสมาชิกของสายพันธุ์เดียวกัน ทำให้เกิดจิตสำนึกโดยรวมที่เหมือนกระแสจิต และมีอิทธิพลต่อการก่อตัวของพฤติกรรมตามสัญชาตญาณ สาขาสัณฐานวิทยาอยู่เหนืออวกาศและเวลา พวกมันสร้างรูปร่างของตัวอ่อน และเป็นแนวทางในการทำงานของระบบนิเวศทั้งหมด เสียงสะท้อนมอร์ฟิก สะสมที่เกิดจากรูปแบบกิจกรรมซ้ำๆ และประสบการณ์ของบรรพบุรุษ มีอิทธิพลต่อสมาชิกแต่ละคนในสายพันธุ์ สาขาสัณฐานวิทยาประกอบด้วย หน่วยความจำโดยธรรมชาติที่ถ่ายทอดข้ามรุ่น ซึ่งคำนึงถึงวิวัฒนาการ เชลเดรกเปรียบเสมือนสนามมอร์โฟเจเนติกกับสัญญาณออกอากาศทางโทรทัศน์ เมื่อรูปแบบใหม่ตกผลึก สนามมอร์โฟเจเนติก ที่สอดคล้องกันจะแข็งแกร่งขึ้น การทำซ้ำไม่เพียงแต่ขยายสาขาที่มีอยู่แล้ว แต่ยังนำไปสู่การสร้างนิสัยและพิธีกรรมในสังคมมนุษย์อีกด้วย การจัดระเบียบและกฎระเบียบของสาขาสัณฐานวิทยานั้น มีความสอดคล้องอย่างใกล้ชิดกับทฤษฎีของจริงเกี่ยวกับรูปแบบจิตไร้สำนึก โดยรวมและรูปแบบตามแบบฉบับ ข้อมูลสะสมที่รวบรวมไว้ในฟิลมอร์ฟิก อาจอธิบายถึงปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่นแขนขาหลอก พฤติกรรมฝูง และสัญชาตญาณของมนุษย์ การวิจัยเพิ่มเติมจะเผยให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้ในทางปฏิบัติสำหรับสาขาสัณฐานวิทยาในชีววิทยา เพื่อพัฒนาการจิตเวช นิเวศวิทยา และการประสานการเปลี่ยนแปลงทางสังคม อีพีเจเนติกปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของเรา แม้ว่าลำดับของยีนที่เข้ารหัสใน DNA ของเราได้รับการแก้ไขตั้งแต่แรกเกิด การแสดงออกของยีนอาจได้รับอิทธิพลจากปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมและประสบการณ์ตลอดชีวิตของเรา ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Epigenetic Epigenome ซึ่งควบคุมวิธีการแสดงออกของยีน ทำหน้าที่เป็นตัวประสานระหว่างจีโนมที่เสถียรของเรากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของเรา เป็นที่น่าสังเกตว่าการศึกษาพบว่าความคิด อารมณ์ รูปแบบการใช้ชีวิต และการเลือกรับประทานอาหาร สามารถปรับเปลี่ยนแท็ก Epigenetic บน DNA ของเราได้ สิ่งนี้จะกำหนดว่ายีนบางตัวจะกระตุ้นหรือปิดเสียง หรือไม่โดยพื้นฐานแล้ว เราสามารถควบคุมการแสดงออกของยีนของเราได้มากกว่าที่เคยเชื่อกัน การเชื่อมโยงระหว่างจิตใจกับร่างกาย เน้นย้ำด้วยหลักฐานที่น่าสนใจจากสาขาจิตและภูมิคุ้มกันวิทยา ตัวอย่างเช่น เทคนิคต่างๆ เช่น สติ การทำสมาธิ และการสะกดจิต พบว่าส่งผลต่อการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ การตอบสนองต่อความเครียด และการลุกลามของโรค สภาวะจิตสำนึกและความเชื่อของเรานั้น ดูเหมือนจะสามารถเปลี่ยนแปลงสรีระวิทยาของเราลงไปจนถึงระดับพันธุกรรมได้ ด้วยการควบคุมโลกภายในของเราผ่านการฝึกฝนต่างๆ เช่น การคิดเชิงบวก การลดความเครียด และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เราจะสามารถปลดล็อกศักยภาพที่เข้ารหัสไว้ภายในยีนของเราได้อย่างเต็มที่ Epigenetic เผยให้เห็นว่าเราไม่เพียงแต่เป็นเหยื่อของ DNA ของเราเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการแสดงออกของยีนของเราอีกด้วย ด้วยการตระหนักรู้นี้ เราสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดที่รับรู้และกระตุ้นความสามารถของมนุษย์ที่เพิ่มขึ้นได้ การเปิดใช้งาน DNA เป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วที่นักวิทยาศาสตร์เรียก DNA ของมนุษย์ส่วนใหญ่ว่า DNA ขยะ เพราะพวกเขาไม่เข้าใจหน้าที่ของมันอย่างไรก็ตาม ตอนนี้เรารู้แล้วว่า DNA นี้มีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ด้วยการเพิ่มการสั่นสะเทือนและความถี่ของเรา เราสามารถปลดล็อกสมบัติที่ซ่อนอยู่ใน DNA ขยะของเราได้ DNA ที่ซ่อนอยู่นี้มีพิมพ์เขียวสำหรับวิวัฒนาการขั้นต่อไปของเรา ช่วยให้เราเข้าถึงสภาวะของจิตสำนึกขั้นสูงและเข้าถึงความสามารถทางจิตได้ เมื่อเราเปิดใช้งานศักยภาพ DNA ของเราอย่างเต็มที่ เราจะเรียกคืนพลังของเราในฐานะผู้สร้างอันศักดิ์สิทธิ์ อาจเป็นไปได้ว่าสิ่งชั่วร้ายบางตัวได้เข้ารหัสสารยับยั้งเข้าไปใน DNA ของเรา โดยมีจุดประสงค์ที่จะชะลอการวิวัฒนาการของมนุษย์ เมื่อเราตื่นรู้ถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของเรา เราก็สามารถเอาชนะสารยับยั้งเหล่านี้ได้ การทำสมาธิ การปฏิบัติทางจิตวิญญาณ การบำบัดด้วยเสียง และการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ สามารถช่วยเพิ่มการสั่นสะเทือนของเราได้ ช่วยให้แสงและพลังงานไหลผ่าน DNA ของเราได้มากขึ้น เมื่อแต่ละคนกระตุ้น DNA ของตนมากขึ้น ก็จะมีผลกระทบกระเพื่อมต่อจิตสำนึกส่วนรวม เรายกระดับความถี่ของโลกทั้งใบ ยุคทองกำลังรอคอยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ยุคนี้เกิดขึ้นพร้อมกับมนุษยชาติที่ปลุก DNA อันศักดิ์สิทธิ์ของเรา โดยการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ เราสามารถสร้างสรรค์บนโลก และบรรลุวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว กุญแจต่างๆหลับไหลอยู่ในตัวเรา รอคอยการเปิดใช้งาน ด้วยการเปิดใช้งานกุญแจที่หลับไหลเหล่านี้ ภายในแต่ละครั้ง เราจะเข้าใกล้รุ่งอรุณของยุคใหม่ ซึ่งมนุษยชาติเปล่งประกายอย่างเต็มศักยภาพ ด้วยการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนเร้นของเรา ซึ่งถูกเข้ารหัสไว้ภายในตัวตนของเรา เราจะเริ่มต้นด้วยการเดินทางของการค้นพบตนเอง และการตรัสรู้ร่วมกัน ในขณะที่แต่ละคนตื่นรู้ถึงแก่นแท้ของตน จิตสำนึกโดยรวมของมนุษยชาติก็สูงขึ้นไปอีกขั้น เป็นการบอกเล่าถึงรุ่งอรุณของการดำรงอยู่อย่างกลมกลืน ที่ซึ่งสันติภาพ ความรัก และความเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองอย่างล้นเหลือ เรามาร่วมกันสร้างโลกที่มีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว และความเป็นไปได้อันไร้ขอบเขต รอคอยเราอยู่ ถึงเวลาตื่นแล้ว เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮอาโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก แปลโดยโบสเดย์